ชาวไทยใหญ่หรือชาวไตมีวิถีวัฒนธรรมเป็นของตนเองที่สืบทอดมาเป็นเวลาหลายพันปีลิเกไทยใหญ่เป็นหนึ่งในการละเล่นของชาวไตที่นับวันจะเลือนหายไปเนื่องจากรัฐบาลพม่าได้ส่งสัญญาณล้างเผ่าพันธุ์ชาวไทยใหญ่ที่เรียกว่านโยบายโฟกัสทำให้ลิเกไทยใหญ่ทุกวันนี้มีให้เห็นได้เพียงบนฐานที่มั่นของกองกำลังกู้ชาติและชุมชนชาวไทยใหญ่ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น คณะลิเกแสงไตเป็นหนึ่งในคณะลิเกไทยใหญ่ที่ยังสืบสานวัฒนธรรมชาวไตเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนแม้จะเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะแต่ละคนประกอบอาชีพอื่นการรวมตัวกันจึงเป็นไปแบบเฉพาะกิจเท่านั้นคณะลิเกอาสาสมัครคณะนี้จะตระเวนเล่นตามงานสำคัญต่างๆเช่นในงานวันชาติหรืองานปอยงานบุญเพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้มาร่วมงานซึ่งเป็นทหารผู้เสียสละปฏิบัติหน้าที่ตามกองกำลังกู้ชาติของไทยใหญ่
สมเสรีค่ะ ข้าเขาได้อยู่ที่ในศีลนับยำถึงห้องโมโสความสังวามินีพิธีเปิงตีเฮนีเกิง
หมูลิงรองหัวหน้าคณะลิเกแสงไตเป็นชาวไทยใหญ่ที่อพยพไปตั้งรกรากที่บ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่แต่ด้วยความที่สายเลือดไตยังเข้มข้นจึงได้ร่วมกับคนอื่นๆที่พอมีพื้นฐานตั้งคณะลิเกขึ้นเพื่อสืบต่อประเพณีวัฒนธรรมของชาวไตไม่ให้เลือนหายไปแม้ภารกิจของการกู้ชาติจะยังไม่บรรลุ
ทำไมถึงคิดจะมีการตั้งคณะลิเก
เพราะว่านี่มันเป็นศิลปวัฒนธรรมของเราดั้งดั้งเดิมนะครับเพราะถ้าเราอยู่ทางโน้นอาจจะ มา จากการรวมตัวอาจจะยากกว่านี้นะครับเพราะว่าการทำมาหากินมันคนมันทุกข์ทรมาน นะลำบากนะการทำมาหากินอาจจะลำบากนะครับ ที่นี่เพราะว่าทางนี้มันจะอาจหากินง่าย เนาะ แล้วก็ทางทางที่เรามีจิตใจในด้านนี้แล้วก็ เข้าหากันนะครับ
นางฟ้อนนางรำตัวละครต่างๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือลูกหลานชาวไตที่ยังรักในชนชาติแม้ว่าการเดินทางผ่านพรมแดนไทยพม่าสู่ดอยไตแลงฐานบัญชาการสูงสุดของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่จะเต็มไปด้วยอันตรายสำหรับเด็กๆในวัยนี้แต่ภารกิจปลุกขวัญทหารที่เสียสละรบเพื่ออนาคตของชนชาวไตถือเป็นหน้าที่ของชาวไทยใหญ่ทุกคน
แล้วที่ที่โรงเรียนนี่เขาสนับสนุนให้มาเล่นตรงนี้หรือเปล่า หรือว่า
ก็สนับสนุนค่ะบอกว่ารักความเป็นไทยใหญ่ดีเขาก็บอกว่าให้ไปได้ก็ขออนุญาตออกมาจากโรงเรียนถ้ามีงานอย่างนี้ค่ะ
แล้วไม่กลัวอันตรายครับเพราะว่าต้องข้ามพรมแดนเข้ามาตรงนี้กลัวว่าจะมี
ไม่กลัวค่ะเพราะว่า ต้องทำเป็นหน้าที่เพราะว่าได้สมัครเข้าเป็นลิเกแล้วไง
พูดถึงความภูมิใจในความที่แบบเราได้มาเล่นลิเกไทยใหญ่อะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจที่ร้องเพลงไทยใหญ่ได้รักษาความเป็นไทยใหญ่ไว้ได้ค่ะ
การตระเวนแสดงของคณะลิเกแสงไตนอกจากสืบต่อลมหายใจทางศิลปะวัฒนธรรมแล้วลูกหลานชาวไทยใหญ่ที่แยกย้ายกันไปต่างถิ่นยังได้มีโอกาสมาพบปะกันและสานสัมพันธ์ทางชนชาติเพื่อเป็นช่องทางที่จะช่วยเหลือกันในอนาคต
ก็อันดับแรกก็มีการซักซ้อม แล้วก็ ต้องร่วมมือกันนะคะต้องมีความร่วมมือแบบทั้งคนเล่นดนตรีแล้วก็นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยต้องพร้อมกัน แล้วก็ก็ซักซักซ้อมก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ลิเกไทยใหญ่จะประกอบเอาวัฒนธรรมการฟ้อนมาตรฐานของชาวไตไว้อย่างครบถ้วนโดยเริ่มเบิกฤกษ์ด้วยการทำพิธีไหว้ผีไหว้ครูให้เกิดมงคลต่อการละเล่นก่อนที่จะฟ้อนนกเป็นการเบิกโรงตามติดด้วยการฟ้อนโตซึ่งเป็นท่ารำที่สืบต่อกันมาหลายสมัย การฟ้อนของชนชาติไตจะไม่สนุกสนานหรือตลกขนองแต่จะเน้นท่วงท่าชดช้อยเรียบร้อยตามสไตล์ของการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยอารยธรรมเนื้อหาของการฟ้อนแต่ละชุดมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับเรื่องราวของความเป็นชาติศาสนาและชีวิตความเป็นอยู่บนดอยสูง
มันจะมีการ เขาเรียกว่า ร้องเพลง ห้องความนะครับเนาะห้องความ ห้องความแล้วก็ท่อนดาบ การโนก กาโตอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พ่อน พ่อนตามเพลงครับพ่อนตามเสียงเพลง เนี่ยครับ แล้วก็มี มีสาว สาวกับหนุ่ม จะร้องเพลง เขาเรียกว่าคล้ายๆแบบโซ่นะครับเนาะ ร้องเพลง แล้วก็มีสาวกับหนุ่มท่อนลำท่อนเป็นคู่ แล้วก็ ท่อนเป็นชุดอย่างนี้ครับ
ลองการโลกกินรี ดูเลยสังลองการดูเลยสังในอย่างเดียวมันก็ ที่อยู่หลายชื่อหลายลองหลายนิ้วเนี่ยเนาะ อันที่เขากา อ่า มุ่งซึ่งเอาจึง อ่าหวังใจแรงใน
เครื่องดนตรีของชาวไทยใหญ่จะคล้ายคลึงกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวล้านนาและชาวไทยภาคกลางแต่อาจมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันแต่ก็ชี้ให้เห็นถึงความใกล้ชิดและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของสองชาติ เสียงร้องลิเกไทยใหญ่ยังแว่วดังสอดไปตามสายลมบนเทือกเขาสูงในรัฐฉานแต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่าชาวไทยจะมีโอกาสร้องลิเกไปได้อีกนานแค่ไหนตราบใดที่รัฐฉานยังไม่คืนสู่อิสรภาพ วิเชียร ลงละเลิงถ่ายภาพวรรัตน์ภูษาทองรายงาน